สวัสดีครับเติ้ล ท่าพระจันทร์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาดูพระนะครับของผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ มูลค่าเนี่ยผมว่าหลายสิบล้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
มาดูในภาพรวมกัน กล่องนี้โดยมากจะเป็นองค์พ่อจตุคามและคุณแม่บุญเรือนครับ ประเมินคร่าวๆ สองถึงสาม ล้าน กล่องบนเป็นชุดหลวงปู่โต๊ะแปดองค์นี้ สามสี่ ล้านมี ถัดมาชุดเนื้อเงินหลวงปู่ทิมประมาณคร่าวๆ สองสาม ล้าน ชุดหลวงพ่อคูณด้านล่างสร้างบารมีปี หนึ่งเก้า มีเนื้อนวะด้วย ถัดมาที่กล่องนี้นะครับเด็ดบางขุนพรหมเหรียญหลวงพ่อฉุยโตพระนันหลวงพ่อโสธรแสนหลักล้านทั้งนั้นครับมาแนะนำบางองค์คร่าวๆกันครับ เริ่มที่หลวงพ่อคูณสร้างบารมีปี หนึ่งเก้า ทองแดงสวยๆ สองแสนบวกลบครับ เหรียญนี้เป็นปก แปด รอบ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ ถ้าที่บ้านท่านมีพระแบบนี้อยู่อยากบอกให้ท่านทราบว่าเป็นพระที่มีราคานะครับ เหรียญปก แปด รอบเนื้อเงินแบบนี้สภาพสวยหลายแสนนะครับ ผิวเดิมๆลุ้งๆแบบนี้แห้งๆนะสะสมจะชื่นชอบมาก ถัดมาอีกเหรียญที่เป็นยอดนิยม เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิม เนื้อเงินสวยๆแชมป์ๆว่ากันที่หลักล้านนะครับต่อหนึ่งเหรียญถ้าท่านมีพระแบบนี้ไลน์แอดเติ้ลสามหกนะครับเติ้ลท่าพระจันทร์ยินดีรับเช่าไปกันต่อไม่เสียเวลาครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรก สภาพสวยแสนต้นๆครับ